สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง สาม ครั้ง ปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ และราคาทองเช้านี้ก็ปรับลดลงเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดห้าเจ็ดห้า ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสองเก้า ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ